Yeah, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เช่นเคยครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็เพจฟ้าใสไรเดอร์ วันนี้ขออนุญาตรีวิวขายรถกันนิดนึงนะครับ พอดีรถเพิ่งเข้ามาเงินหมุนไม่ทัน <laughs> ก็เลยต้องขออนุญาตมารีวิวขายรถกันดีกว่านะครับ หลายๆท่านถามหาที่ผ่านมาไม่ค่อยจะได้รีวิว เพราะว่ามีคนจับจองไปก่อนก่อนที่จะรีวิวก็เลยทำให้หลายๆท่านพลาดโอกาสที่จะได้รถนะครับสวยๆนะครับสำหรับคันแรกนะครับที่จะมาให้ทุกท่านได้จับจองกันเป็นเจ้าของก็คือ Serpico นะครับรายละเอียดของ Serpico คันนี้นะคร่าวๆเลยชุดสีทำใหม่ล้อคอมหน้าหลังนะครับ ยางข้างหลังนี่เป็นของ ไอ อาร์ ซี Maxing นะครับแล้วก็ข้างหน้านี่ก็เป็นแบบดอกแบบลายตรงนะครับในส่วนของตัวสวิงอาร์มก็เป็นสวิงอาร์มดามนะฮะอ่าชุดสีใหม่ผมบอกไปแล้ว ในส่วนของตัวเครื่องเสื้อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับคาบูกลม หม้อน้ำมีเนียมนะครับระบบทุกอย่างครบพร้อมหมดเลยนะครับระบบไฟไม้วัดรอบทุกอย่างครบจริงๆ แล้วก็เอ่อเห็นเจ้าของบอกว่าเสื้อยังไม่ปอกด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเสื้อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า ในส่วนของตัวตำหนิมันก็แทบจะมีน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสภาพของสีนะครับ ก็จะมีรอยแบบรอยแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รอยถลอกนะครับ แล้วก็ของตัวท่อเองก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรอยรอยแบบนี้เลยนะเอ่อรายละเอียดอื่นๆ กันตกไม่มีนะครับอ่าอันนี้แจ้งรายละเอียดนะครับ กันตกไม่มี แล้วก็อะไรอีกล่ะ ตัวนี้ว่าจะไปชุบโครเมียมให้ใหม่นะครับ ดูแล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับ ว่าจะไปชุบโครเมียมให้นะครับ มีอะไรอีกเนาะเดี๋ยวเอ่อนอกนั้นก็จะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วรถก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ กระจกไม่มีนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหนไม่มีบ้างนะครับก็มีกันตกนะครับที่ไม่มีแล้วก็กระจกที่ไม่มีจริงๆกระจกใส่ให้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ตัว ตัวเขาเรียกว่าตัวคางหมูเดี๋ยวผมจะใส่ให้นะครับอันนี้ผมเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือจะทำให้รถมัน สมบูรณ์ที่สุดนะครับ นะฮะแล้วก็ อ่าตัว ตัวเกียร์นี่ก็ตัวยางมันไม่มีนะครับอืม ตัวยางไม่มี อื่นๆก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับภาษีหกห้าอ่ะเดี๋ยวยางพักเท้าผมเปลี่ยนให้นะครับ นี่อะไรที่ดูแล้วมันไม่เรียบร้อยนี่เดี๋ยวผมจัดการเก็บงานให้ใหม่หมดเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ Serpico บ้องบอกเลยว่าในชั่วโมงนี้ รถค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะ ใครที่ได้มีโอกาสพอจะมี เอ่อ กำลังทรัพย์นะครับก็ จับจองกันได้เลยนะครับเปิดราคา อ่าเปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทยังไม่รวมส่ง ภาษีหกห้าเอกสารชุดโอนทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ในส่วนที่จะต้องทำเพิ่มเติมให้อ้อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้เปลือยกองนะครับ น่าเปลือยกองนะครับเป็นแบบ กองแต่ว่าถามว่าเสียงดังไหมไม่ดังนะครับที่จะเก็บงานให้ก็ หลักๆเลยก็คือเนี้ยตรงนี้นะครับตัวกกนนะครับใส่ให้มันดูแบบ เต็มๆให้มันดูครบๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ Serpico คันนี้รายละเอียดตามที่ผมแจ้งเลยนะครับราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทเดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึง น้ำมันไม่มีเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อน โอ้สตาร์ทง่ายเครื่องเงียบมาก balancer ไม่ดังนะครับ เงียบกริบเลย นี่ ได้ยินแต่เสียงคาบูนะครับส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 ับ เครื่องดีเลย เงียบมาก ระบบไฟนะครับ อ่ะเปิดไฟหน้าด้วยเลยไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟเลี้ยวนะครับ แต่ ครบหมดเลย อืม วัดรอบนะครับ นี่ ขึ้นครบหมดเลยนะ ใครที่สนใจนะครับ Serpico คันนี้สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย นะครับสำหรับเบอร์ติดต่อ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ ใต้คลิปนะครับโทรมาได้ หรือเข้าไป เอ่อแชทมาที่เพจ ฟ้าใสไรเดอร์ก็ได้ครับทาง Facebook นะฝากไว้ด้วยนะครับ Serpico คันนี้เครื่องดีครับ เตัว อ่ะก็จะมีตัวนี้นะที่ที่มันหายไปเนี่ยนะเดี๋ยวตัวไหนที่ผมดูแล้วมัน เป็นรายละเอียดแบบที่มันไม่ค่อยสวยงามก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับนะส่วนมือคลัตช์ก็ แบบเป็นมือคลัตช์แต่งสายระฆังทองนะครับนี่ ก็สวยๆข้างบนก็แห้งๆครับไม่มีอะไร บางไม้ก็บางไม้แท้นะครับ สวยเลยแหละ บางไม้แท้ ยังสภาพยังสวยอยู่ชุดสีอย่างที่บอกไปทำใหม่ ปั๊มตัวนี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะใช่ของเดิมนะครับแต่ว่าเบรกที่หัวทิ่มเหมือนกัน นะ อ่ะฝากไว้ด้วยครับ Serpico คันนี้ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทเอกสารครบภาษีปีหกห้า นะครับเดี๋ยวไปคันต่อไป คันนี้ ก็ต้องบอกว่าเจ้าของกำลังมารับนะครับขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันสำหรับ เค อาร์ เอส อี ปีเก้าแปด นะครับสภาพสวยมากๆเจ้าของ ขับรถมาจากลพบุรีเลยครับกำลังมารับนี่ใกล้จะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงโทรมาเพราะว่าหลงทางอยู่แถวไหนก็ไม่รู้ <laughs> มา ถึงคันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือ เค อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ เอส พี นะครับเป็น เค อาร์ ท้ายแบนนะครับเอ่อต้องบอกว่าเป็น เค อาร์ รุ่นแรกๆเลยนะครับจริงๆแล้วคันนี้เป็นเครื่องใบพัดแต่เครื่อง สำหรับรถคันนี้เนี่ยถูกทำการบิ้วใหม่มาหมดแล้วนะครับก็คือ ปกติแล้วมันจะเป็นเครื่องใบพัดมันจะไม่มีระบบวาล์วแต่ว่าตอนนี้ก็คือใส่นะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับใส่ระบบวาล์วนะครับมีระวาล์วเรียบร้อยแล้วส่วนตัวนี้ไม่มีกล่องไฟนะครับ นะครับเขาเรียกว่าเป็นใช้แบบมัดไฟนะครับไม่มีกล่อง นะครับฝาเครื่องก็แบบสวยๆเลยนะครับคันนี้เนี่ย ชุดสีก็สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหลือไว้ให้นิดนึงนะครับมีแค่รอยตัวนี้แหละนะครับเนี่ยเนี่ยรอยเหมือนสติกเกอร์มันลอกนะครับนิดเดียวนอกนั้นนี่สวยงามมากๆนะ เซอร์บิเอ่อ <laughs> เค อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ เอส พี คันนี้นะครับเครื่องดีครับเครื่องดีเลยแหละ นะครับเอกสารสำหรับรถคันนี้ก็มีเล่มเขียวนะครับมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ เอ่อ ชุดโอนนะครับมีครบหมดเลยนะสวยมากสวยมากใครที่แบบนิยมท้ายแบนหรือว่าชอบท้ายแบนก็อันนี้คือก็คือเป็นเอกลักษณ์ของชุดของท้ายแบนแต่ว่าในส่วนของตัวแผงคอตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นของตูดเป็ดแล้วนะครับมันจะไม่ใช่ท้ายแบนท้ายแบนมันจะเป็นแผงคออีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วรถคันนี้ก็คือทำมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะหม้อน้ำมีเนียมนะครับด้านในก็เสื้อเมื่อกี้หนึ่งแปดห้าห้านะครับคาบูกลมนะครับ อ่าสวิงอาร์มดามก็ Unitrack แบบอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักเบาล้อคอมนะครับข้างหลังเนี่ยก็ขอบสิบแปดข้างหน้าสิบเจ็ดแหม่สวยจริงๆสวยงามมากๆใครที่สนใจนะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้นะครับหนึ่งห้าศูนย์ เอส พี คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมส่งเช่นเดียวกันนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าค่าขนส่งก็อยู่ตามระยะทางนะครับ ว่าใครอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือจะมารับเองก็ได้นะครับ โอ้ผมไม่ได้วอร์มด้วยนะครับ <laughs> เอามาจอดปุ๊บก็มาสตาร์ทเลย ไม่ไม่ได้เตรียมก่อนที่จะเอามารีวิวด้วยซ้ำเครื่องเงียบมาก เครื่องเงียบเหมือนกัน เนี่ยครับ เสียงมันก็จะออก มันก็จะออกเฉพาะที่แบบออกที่ตัวคาบูอะเสียงแบบเสียงก้านเสียงอะไรนี่ถือว่าค่อนข้างแบบแน่นๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ เช็คระบบไฟนะครับ ตัวนี้ระบบไฟมันครบแต่ว่าแบตเตอรี่มันอ่อนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ นี่เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ไปเลยลูกหนึ่งนะครับ นี่ ระบบไฟมันใช้ได้ครบแต่อย่างที่บอกไปว่า แบตมันอ่อนพอแบตมันอ่อนเสร็จมันก็จะดึงไฟนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เลยนะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้ใครที่สนใจนะครับ ถามว่ามีอะไรที่จะต้องเก็บงานเพิ่มเติมไหมก็ไม่มีแล้วเพราะว่ารถมันค่อนข้าง จบนะครับรถค่อนข้างจบเลยแหละสวยเลยแหละนะครับ ก็มีแค่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะเดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ นะครับอื่นๆก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะล้อก็เป็นล้อคอมผมบอกไปแล้วเนาะหม้อน้ำมีเนียมเสื้อหนึ่งแปด ห้าห้า นะครับแล้วก็คาบูกลมนะครับไม่มีกรองอากาศนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาเลยนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สำหรับ เค อาร์ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท ยังไม่รวมส่งนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับนะส่วน เค อาร์ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เอส อี ปี เก้าแปด ลูกค้ากำลังมารับแล้วก็ คันนี้หล่อมากๆนะครับ Serpico ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทเอกสารครบภาษีปี หกห้า ท่านใดที่อยากได้รีบทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับรายละเอียดก็ดูได้นะครับทาง YouTube ฟ้าใสไรเดอร์แล้วก็เพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์นะครับนะฝากไว้ด้วยฝากติดตามด้วยนอกจากจะขายรถแล้วก็ยังมีแบบเอ่อขี่รถเล่นไปเที่ยวดูนู่นดูนี่ก็ ปนๆกันไปแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปรถมันหาค่อนข้างยากนะครับหายากจริงๆก็ช่วงไหนที่ไม่มีรถก็จะรีวิวรถของตัวเองนี่แหละครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับ นะครับก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ อ่ะนี่แหละก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวสองคันนี้ก็รอเจ้าของนะครับเซอร์คันนั้นก็รอเก็บงานให้ลูกค้าอยู่ส่วน เอ็น เอส อาร์ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับนะครับก็มีรถอยู่เท่านี้รวมไปถึงอีกคันนึงยังมาไม่ถึงอันนั้นลูกค้าจองแล้วอย่างที่ผมบอกไปบางที รถมัน มันมาแล้ว คือขายก่อนรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็น เอฟ ซี ที่เขาติดตามซื้อมานานแล้วก็เป็นจังหวะที่รถเข้ามาพอดีแล้วก็ ติดต่อเข้ามาแบบ เอารถอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้ผมไม่ได้รีวิวนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อรถก็ติดตามติดติดติดตามให้โดยตลอดเลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ทันจริงๆครับท่านผู้ชม นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นะโอเค เอ่อ เดี๋ยวนอกจากนั้นตอนนี้รถที่กำลังจะผมจะแจกผมเก็บงานอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะเอามารีวิวแล้วก็จะบอกเงื่อนไขนะครับว่า เอ่อมีเงื่อนไขกติกายังไงบ้างนะครับสำหรับรถที่จะเข้ามาแจกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ